วันนี้จะมายำใบเปาะนะคะ ไม่เคยทานเหมือนกัน เห็นก็บอกว่าอร่อย เพราะปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเปาะหอมค่ะ ที่ว่าใส่ผัดกะเพรา ใส่แกงแล้วหอมนะคะ เราก็จะมีผักชีใบเลื่อยหั่นนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย อันนี้ระกำค่ะ ไม่สลัดค่ะ ระกำมันจะเนื้อน้อยและเปรี้ยว อันนี้จะหวาน อมเปรี้ยวอมหวาน มะเขือเทศ น้ำมะนาวหรือส้มจี๊ด น้ำส้มเขียวหวานแทนน้ำตาลนะคะ มีถั่วพูเราก็เลยเก็บถั่วพูมาใส่นิดหน่อย มีตะไคร้ แล้วก็มีต้นข่าอ่อนกับกระชายอ่อน แล้วมีหัวหอม อันนี้ท้องปลาแซลมอนค่ะ อันนี้หนังหมูกับหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำวิธีผสมค่ะ วันนี้เราจะมายำเปาะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เครื่องปรุงเราก็เตรียมไว้นะคะ ก็ใส่หอม ใส่ตะไคร้หั่น ใส่กระชายกับข่าหั่น กระชายอ่อนกับข่าหั่นค่ะ ใส่เข้าไป วันนี้เราจะใช้พริกแห้งนะคะ มันจะหอมดี แล้วเราก็เอามะนาวหรือส้มจี๊ดเนี่ยราดทิ้งไว้ค่ะ ราดทิ้งไว้แล้วก็คลุกเพื่อดับกลิ่นนะคะ ระกำนี้เราก็ใส่ได้ค่ะ มีพริกขี้หนูสดด้วยนะคะ แต่เราไม่ตำค่ะ เผื่อคนกินไม่เผ็ดนะคะ เพราะเรามีพริกแห้งแล้ว คลุกทิ้งไว้ ถั่วพูหั่นไว้ก็ใส่ได้ค่ะ ใส่กุ้ง ใส่ท้องปลาแซลมอน ใส่หมูสามชั้นกับหนังหมูที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ เอาน้ำให้มันขลุกขลิกนะคะ แล้วก็คลุกค่ะ ใส่ส้มเขียวหวานนิดหน่อย ใส่น้ำปลานิดหน่อยก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งใส่ให้ได้ที่ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวชิมอีกทีนะคะ ตอนนี้ เราก็ใส่ใบเปาะ ในที่นี้ พระเอกคือใบเปาะนะคะ ปีหนึ่งมีกินครั้งเดียวนะคะ จะหอมมากเลย ใส่ใบเปาะ ใส่ใบผักชี ใบเลื่อยค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ส้มเขียวหวานนิดหน่อย ดิฉันจะชอบเปรี้ยว เนี่ยค่ะ ก็คลุกให้เข้ากัน แล้วใส่มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวแบ่งไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ อุ๊ยอร่อยดีไม่เคยทานเลย ใน YouTube เขาบอกค่ะ ก็เลยลองทำดู นะคะ แล้วก็ตักใส่จานชิมได้ที่แล้วนะคะ มันก็จะเปรี้ยวนำแล้วก็เค็มหวานตามนิดค่ะ ดิฉันจะไม่ค่อยใส่น้ำตาลนะคะ ให้มีน้ำคลุกคลิก เนี่ยค่ะ ก็เอาพริกแต่ง ยำใบเปาะค่ะ อร่อยดีค่ะ เพิ่งเคยทานเหมือนกัน ที่แรกก็เอามาแต่แกงกับผัดกะเพราไม่เคยทำอันนี้สักที นะคะ เนี่ยก็เอาใบมันแต่ง เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยคือยำใบเปาะค่ะ เขาจะเป็นม้วนๆนะคะ เป็นใบเป็นม้วนๆเขาจะมีเฉพาะหน้าฝนนะคะ ไม่ใช่หน้าฝนเขาก็จะไม่มีค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวโค้ชให้เห็นใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ แต่งผักเนี่ยเวลาแต่งเราอย่าเอาไปกระจายนะคะ อันนี้คือศิลป์ให้มันอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ